สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมพร นิมาลา จะมานำเสนอข่าวเรื่อง การใช้ธูปไหว้ของอ๊ามแต่ละอ๊าม มีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้ประกอบพิธี การไหว้องค์เทพ และการไหว้แต่ละจุดมีจำนวนแตกต่างกัน ดิฉันยกตัวอย่างมา 3 อ๊าม อ๊ามจุ้ยตุ่ย อ๊ามบางเหนียว และอ๊ามสามกองค่ะ
ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าตั้งแต่ช่วยอิดนะครับวันที่ 1 ของการกินเจถึงวันที่ 3 ของการกินเจก่อนจะค่ำเนี่ยใช้ทั้งหมดเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยใช้ 36 ดอก แล้วหลังจากนั้นพอเชิญองค์เทพมาครบตอนหลัง2 ทุ่มแล้วมันก็จะเป็น 42 ดอก ซึ่งในแต่ละดอกในแต่ละครั้งอยู่ที่จำนวนคนที่จะมาไหว้พี่ไม่กะเกณฑ์ไม่ได้ว่าจะใช้ธูปทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วค่าตั้งแต่ช่วยอิดหมายถึงว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 เนี่ยเราใช้ธูป36 ดอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ลัง นะครับก็เหมือนกัน500 ดอกต่อ 1 ลังนะ แล้วหลังจากนั้นก็วันที่ 3 ของการกินเจ2 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยองค์เทพเข้ามา ครบทุกองค์พระองค์แล้วก็จะใช้ 42 ดอก
จุดที่ไหว้ ก็มีทั้งหมด 4 จุด โดยฉบับย่อ แต่ถ้าจุดจริงๆมีมากกว่านั้น แต่ เพื่อ ป้องกัน โควิด ให้ความร่วมมือโควิด ถึงแม้ว่าจะจางไปเยอะแล้ว แต่ก็ safety ไว้ก่อน นะก็เหลือลดเหลือ 4 จุด เฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญจุดที่ 1 ก็คือ เสาโกเต็ง นะครับ จุดนี้ 9 ดอก
9 ดอก
9 ดอกเป็นจุดที่ 1 แล้วก็มา จุดที่ 2 เรียกว่าหล่อเชีย หล่อเชียนี่ 3 ดอก หยกอ๋องซองเต ไม่ใช่เตียนลูกหยกอ๋องซองเต 3 เล่ม แล้วก็ข้างในจุดที่ 4 กิ้วอ๋องตายเต 9 เล่ม รวมแล้ว 24 เล่มธูป
ใช้ธูปในการไหว้แต่ละจุดเท่าไหร่
ก็ตามหมายเลขจุดแรกก็หมายเลข 1ก็ 9 ดอก และหมายเลข 2ตรงนี้ก็ 3 ดอก หมายเลข3ก็3ดอก เลข4ก็9ดอก หมายเลข5ก็มี2กระถางก็ใช้6ดอก หมายเลข6มีกระถางหนึ่งก็ใช้3ดอก
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายจุดที่7ด้านล่างซ้ายมือก็ใช้อีก3ดอกครับผม
แค่ 3ดอก รวมทั้งหมด
36
36 ดอกนะคะ
ครับ